สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะเอาพระเครื่องสายนครปฐมนะครับ มาเอาให้พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ได้ชมกันนะครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับ นี่คือพระเครื่องของหลวงปู่บุญนะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับ หายากมากนะครับ พระเครื่องของหลวงปู่บุญนะครับ แล้วก็ ประวัติการสร้างนี่ก็ มีไว้นะครับ มีไว้ชัดเจนนะครับ ว่ามีพระอะไรบ้างพิมพ์อะไรบ้างนะครับ ก็ส่วนมากท่านก็จะสร้างแล้วก็แจกญาติโยมนะครับ ที่ทุกคนเห็นนะครับ เรียกว่าพระผงนะครับ พิมพ์ปกนาคเล็กนะครับ ของหลวงปู่บุญนะครับ พิมพ์นี้ค่อนข้างหายากนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับ เดี๋ยวจะเอาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ นี่นะครับ พิมพ์นาคปกเล็กนะครับ ลักษณะด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ องค์นี้ถือว่าสวยมากนะครับ สวยแชมป์นะครับ นิยมนะครับสองขอบนะครับ ซุ้มสองขอบนะครับ นี่ครับ ลักษณะด้านข้างขององค์พระ เนี่ยครับ ลักษณะด้านหลังนะครับ น้อยนะครับ บางองค์ก็จะมีจานด้านหลังนะครับ บางองค์ก็ไม่มีนะครับ แต่อย่างนี้ถือว่าหายากนะครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับ ใต้ฐานนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ขอบข้างนะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนมีนะครับ สามารถส่งรูปนะครับ แอดไลน์มาให้ผมได้นะครับ แบบนี้ก็ยินดีรับเช่านะครับ สวยๆก็หลายๆหมื่นนะครับ นี่ครับ องค์นี้ถือว่าสวยนะครับ สวยมากนะครับ สวยแชมป์นะครับ องค์นี้ พิมพ์เส้นสายนะครับ ติดชัดนะครับ พระองค์นี้เก็บไว้ดีมากนะครับ รักษาไว้ดีมากนะครับ อันนี้เป็นเนื้อผงลงยาจินดามณีนะครับ ถือว่าสุดยอดเครื่องรางของขลังของบุญวัดกลางบางแก้วนะครับ หายากมากนะครับ ไม่ค่อยพบเจอนะครับ นี่ครับ ของเก๊ก็มีนะครับ ของเก๊ก็มีนะครับ แต่ดูไม่ยากนะครับ ใครมีก็สามารถส่งมาหาผมได้นะครับ พระก็สร้างประมาณพ.ศ. 2456 นะครับ ประมาณนั้นนะครับ นี่ครับ สร้างหลายเนื้อนะครับ พิมพ์นี้ก็มีหลายเนื้ออยู่นะครับ เนื้อผงธรรมดาก็มีนะครับ ใครมีก็สามารถส่งมาได้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาอัปเดตนะครับ ในการรับเช่ารับซื้อพระเครื่องนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากเช่าพระเครื่องก็สามารถทักทายมาคุยกันได้นะครับ ใครชอบก็ ทักมาครับ ผมก็ทั้งรับเช่ารับซื้อนะครับ ปล่อยนะครับ รับเข้ารับออกเป็นเรื่องปกตินะครับ เผื่อพระองค์นี้ถูกใจเพื่อนๆก็สามารถทักมาคุยกับผมได้นะครับ เนี่ยครับ ราคาก็หลังไมค์นะครับ ทักมาคุยกันนะครับ หรือถ้าใครมีอยากปล่อยเช่าผมก็ยินดีรับเช่านะครับ ขอสวยๆแบบนี้นะครับ ขอสวยๆแบบนี้นะครับ ใครมีสามารถส่งมาได้เลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ